มาต่อในไร่อีกเลย ต่อเลยต่อเลยมาดูไร่มาจะไถปลูกสับปะรดอีกแล้วค่ะ แต่น้ำยังอยู่เต็มเลยไม่รู้จะไถได้หรือเปล่า ทางนู้น ลงตรงนี้ไม่ได้ น่าจะได้ปลูกข้างบนนี้ก่อนนะยายลีตรงนี้ไถได้อยู่ ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก
มันก็ได้นิดๆหน่อยจะไปถ่ายยังไง มาดูให้เห็นกับตา ยังน้ำอยู่เลย
มันยังก็ตรงที่มันลึกอ่ะมันยังมีน้ำอยู่เลยมันยังลงไม่ได้เลยอ่ะ
เดินไปดูตรงที่ วางท่อสิ
วางท่อตรงไหน วางได้มันก็ทำไม่ได้หรอกดูไปแล้ว โอ้โห โอ้ยไม่ได้เอานี่มายายลี ไม่ได้เขียนตัวหนังสือมาให้พญาบึ้ง โอ้โหรูเบลอเลยเนี่ย ใช่ ขันห้าขันแปด มา มาไล่นี้ทีไรทุกคนฝนไล่ทุกทีเลยเนี่ยจะมาถึงแล้วเนี่ย ถ้าไม่มาจากทางนี้ก็มาจากทางนี้อ่ะวิ่งกัน แต่ถ้ามาจากทางนี้มีสิทธิ์โดน มาจากทางนี้ไปเขมร มาจากทางนี้โดนแน่นอนเนี่ยกำลังมาเนี่ย ไหนมันได้เปล่า ไม่ได้หรอกยาย ฮะ เอาอะไร เอาอะไร รถ ฮะ โอ้น้ำยังเต็มเลย ลดลงก็จมเลย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยจะเดินไปดูทำไม เตเตเวทเตเตเวท มาเถอะมาเถอะฝนไล่แล้ว อยู่ทั้งวันไม่อยู่โอ้ยน้ำยังเต็มอยู่เลย นั่นมาแล้ว ยังลงไม่ได้เลยตรงเนี้ยไปตรงเนี้ย ฮะ มาเถอะฝนมาแล้วมาแรงด้วยลมด้วยนั่นน่ะ โอ้โห ลมแรงด้วยเดี๋ยวออกไม่ทันเด้อ เดี๋ยวไม่เป็น บอกแล้วว่าฝนมา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วบอกแล้วเร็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 ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาไล่นี้มาไล่นี้ก็โดนไล่ทุกทีแหละ แต่ แต่มันมีหมดฮะ ไปจูดบ้านนะ
ได้แล้ว
ได้ก็ได้แก่ข้างบนนี่แหละ
แต่ข้างบนเขาจะไปถ่ายไงเขาถ่ายเขายกล่องเลย
นั่นแหละ ทำไทยก็ไทยได้แค่ตรงนี้
ทางดีกันทางแข็งปุ๊บ มันขึ้นได้
ทางแข็งโป๊กแต่มันลงได้ไหมล่ะ
ขึ้นได้
ไปฝนไล่แล้ว
นะถ้าฝนตกได้
มามาไล่นี้ทีไรโดนทุกทีต้องมาแต่สายๆ
ทางตกใช่ไหมคืนเนี้ย
มาเที่ยวนี้ขี้เหล็กก็ไม่มี แล้วฝนไล่ ตรงนี้ได้ทำเห็ดอยู่เปล่าวะ กลับแล้วฝนไล่ กลับแล้วกลับแล้ว
โอ้ตังค์ซื้อไปชุดดีกว่า ใช่ เออ
นึกว่าจะได้กินเร็วที่ไหนได้
เจ็ดศูนย์สี่ ใช่ ไปงานศพไปยังไหม
ฮะ
ไปงานศพไปยัง
ไม่ไกลหรอก ตกแล้ว ตกแล้ว ตกแล้วทุกคน ตกแล้วทุกคน
กี่โมงแล้วพี่ต่าย
ตอนมาบ่ายสาม เนี่ยตอนเนี้ยบ่ายสาม ตก สาดแล้วทุกคนฝนสาดฝนสาด
ลงได้แรง
ฮะ
ไม่ได้เอาหมาดำไปให้ตะเปยเว้ย
ไหน
หมาตายอ่ะ
โอ้ตายจนบวมจนนั่นแล้ว ไม่มีใครเอามันไปทิ้งป่าเลย